สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านพบกับผมที่พันช่องคุณศักดิ์ยาน่านะครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ปราสาทวัดประสิทธิ์วัดปฏิชมาวัดปฏิชมานะครับคุณโรนมีชัยที่ประเทศกัมพูชามาถวายของนะครับถวายของที่นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ของและขังดังเยอะมากนะครับคุณชมเลยเยอะมากเลยนะครับนองเต็มไปหมดเลยนะครับคุณชมเห็นไหมครับวงกลมสวยงามมากเลยนะครับเป็นกำแพงบริเวณวัดเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ21ของครับ1 2 2 1นะครับสองหนึเลขวันนี้จะเริ่ม2 1งหนึ่เด้อธรรมสาก็ลองซื้อลอตเตอรี่ไปดูเนาะ2 1นะครับ2 1แล้วก็ไปถวายที่ภูตะแบงของคุณเขาภูตะแบงเขาเกลนนะครับยางพาราในสัมซานนะครับเน้องของใหญ่นะครับเป็นสีทอง ทวายลุงปูสวงจีทองสวยงามมากเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้วยกันรู้แล้วท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจและด้วยเด้อนะครับครับคุณผู้ชมมาที่ประเทศต่างูชาตอนนี้อาจจะเดินสายสมบุญต่างประเทศนะเดินสายตามร้อยลงปูสวงนะครับสายบุญจริงๆนะครับมากับคู่คำเสนนะครับคุณผู้ชมและขอบคุณเอฟซีช่องคุมทรัพย์พยานาคด้วยแล้วก็อีกหลายๆช่องในทีมงานทรัพย์อย่าน่าด้วยนะครับคุณผู้ชมที่โดยเฉพาะเอฟซีของช่องคุมทรัพย์พยานาคนะครับ จะนั <Private S 2> ่งนะครับสบายใจได้เราทำญบยิงนะครับเราไปดูบรรยากาศด้านหน้ากัน ของเตรียมที่จะถวายพ่าคุณเจ้านะครับนอกจากมีข้าวสารแล้วนะครับคุณชมมีทั้งข้าวสารมีทั้งทูบเทียนด้วยลักเื่องสังฆทานด้วยนะครับก็มีเครื่องสังฆทานพยธธรรมปัจจัยด้วยนะครับคุณผู้ชม Obrigado. <laughs> ok you oh.

លិខិតទាំងណៃទាំងអតហើយពេលចំពោះប្រសាងយើងណាហើយបងៗតាមក្នុងជឿក្នុងក្នុងអង្គទៀតក៏បានតែក្នុងអាជីវកម្មតែ

พวกแกมาอยู่ที่สูงต้นยมกตูเพื่อทำแบบนันดูแลต้นโมกตูแบบนั้อไมเพยง่จะทำให้ต้นกเปราะง่ายแต่เพื่อที่จะิ่วยระตักให้ต้นไม้แกะร

ตัวนี้กาลังจัดข้าวของเตรียมที่จะถวายพระคุณเจ้านะครับนอกจากามีข้าวสารแล้วนะครับคุณชมมีทั้งข้าวสารมีทั้งทูบเทียนด้วยลนะักเล่องสังฆทานด้วยนะครับก็มีเครื่องสังฆทานพิธธรรมปัจจัยด้วยนะครับคุณผู้ชม xa 4... đầu <Nhish>

ร้องเพราะอะไรนะครับผู้ชมถวายของเสร็จทบียนรถร้องนะฮะออ้ถวายกวงรวยนะรถยมเหรอถวายของเสร็จทะเบียนรถร้องนะครับ <Yeah. S 1> รรคุณผู้ชมนะฮะเรามาดูกันนะครับร้องเพราะอะไรทะเบียนรถคันไหนนะเนอะคันไหนไม่มีใครอยู่คันสีไหนโอ้สีนี้ครับออ้สองสีน่ 2, 4, นะครับแปดหก สามห้าเปตหกสามห้าถ่ายโค้งเสียเทเบียนรถนะครับนะครับเทเบียนรถนะครับสองสองเอซแปดหกสามห้าเปตหกสามห้านะครับแปดหกสามห้านะครับอะเปตหกทำไมกันเลยยุ่มนเลยขันหรือเปล่าขั้นไหนกันนี้บอกขันไหนโอขันนี้โอจานปิดโอจานไฟตรอกไฟตรอกโอ สามเก้าสามเก้าสามสาโอ้สามเก้าสมสสองยากะด่เสองเก้าสเน่นี่ทะเบียนรอเออบาสโลบาสโคนรักอนมีบาสโรมีบาสโลมีบาสโลเนี่ยเอ็ดก็ไม่กระจายเนาะโอ้โหโยกแล้วโยกอีกน่ะนี่ทะเบียนรถเนี่ย โอ้คุณผู้ชมนะครับโอ้มันบัตรด้เหรอสามเก้าทะเบียนรถนะครับอ๋อเบียนรถหรอรออยู่เดอ้อสองนะครับในสองเก้าสองเก้าสามนะครับสองเก้าสามหรือสามสามนะครับสองเก้าสามหรือสามสามอ่ะโอเคครับคุณชมนะได้แล้วครับถาวายของเสร็จให้พลเสียดทะเบียนรถร้องเลยนะครับอ่ะเป็นแนวทางให้เอฟซีทุกคนทุกท่านนะครับเลขเราได้แล้วนะครับเลขทะเบียนรถไม่มีใครทําอะไรย,ย,ยรูยูยูก็ร้องเฉย นะครับวนก็โปรยลงมาเองโอ้โหแล่นออกวนจมจบนะครับจิ่เป็นร้องชมนะครับก็พิธีก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับถวายของ21วันนะครับนะครับตอนนี้ก็เดินทางขึ้นรถตู้โตนะครับสำหรับคุณชมนะครับอ่ะเราติดตามนะครับไปที่ภูเขาเกเรนแล้วก็ ผู้ทบเองเอง,เองสถานทีุ่งปูสงนะครับนะเราจะได้ไปโตนะครับอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากนะครับเราเกิดเชียอะไรก็รังใจกันด้วยนะครับุบญอันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม